สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะใหม่ก็จะมารายงานเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันนะคะที่ขาดแคลนอยู่ในตอนนี้นะคะก็คือจะเป็นรัฐฉานเหนือนะคะเห็นเพจรักเชียงตุงนะคะรายงานว่าตอนนี้นะคะน้ำมันนะคะขาดแคลนอย่างหนักเลยนะคะมีผู้คนนะคะมากมายนะคะที่ไปต่อแถวกันนะคะแล้วก็ไปแย่งซื้อน้ำมันกันที่ปั๊มน้ำมันนั่นเองนะคะก็จะเป็นหลายๆที่นะในเมืองใหญ่ๆนะคะของรัฐฉานเหนือนั่นเองนะคะหลักที่น้ำมันขาดแคลนนะคะก็จะมีหมู่เจน้ำคำนะคะแล้วก็ล่าเซี่ยวนะคะแล้วก็ ย่างกุ้งนะคะเมืองหลวงนั่นเองนะคะเมืองหลวงของพม่าเนาะแล้วก็หนองเขียวนะคะที่ขาดแคลนนะคะตอนนี้ก็มีผู้คนนะคะไม่ ไม่เดินทางด้วยรถยนต์นะคะบางคนก็นั่งจักรยานหรือว่าเดินใช้เดินเอาแบบนี้ก็มีนะคะคือ ไม่แน่ใจว่าจะมาถึงเชียงตุงเมื่อไหร่นะคะคือแบบว่าตอนนี้ก็กำลังเฝ้าดูอยู่นะคะทางเชียงตุงว่าจะมีการขาดแคลนน้ำมันหรือเปล่านะคะตอนนี้นะคะน้ำเงินนะคะคือแบบว่าพุ่งสูงมากเลยนะคะคือเมื่อวันก่อนนะคะใหม่เป็นแลกเงินนะคะก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะอยู่ที่ เจ็ดหมื่น นะคะ เก้าพันห้าร้อย จาร์ดนะคะเกือบจะ แปดหมื่น จาร์ดเลยนะคะวันก่อนเรายังบอกว่า หกหมื่น กว่าเองเนาะแต่ตอนนี้นะคะเกือบจะ แปดหมื่น แล้วนะคะดูนะคะว่าสถานการณ์ในบ้านเมืองตอนนี้คือมันไม่ปกติแล้วนะคะทุกคนก็ต้องระมัดระวังหรือว่าเฝ้าดูอยู่นะคะว่าเชียงตุงอ่ะจะมีผลกระทบน้ำมันขาดแคลนหรือเปล่านะคะก็ต้องรอชมต่อไปนะคะว่าจะเจอผลกระทบแบบนั้นไหมนะคะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะตอนนี้ก็มีการน้ำท่วมหลายที่เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นท่าขี้เหล็กเนาะหรือว่าแม่สายนะคะสองฝั่งเนี่ยคือแบบว่าดวลกันแบบหนักมากเลยนะคะน้ำท่วมอ่ะท่วมหัวเลยนะคะคือชั้นล่างเนี่ยไม่สามารถที่แบบอยู่ได้เลยข้าวของนะกระเจิดกระจายเสียหายกันไปหมดเลยนะคะจากร้านพี่จ่ายนะคะไม่เคยท่วมเลยนะคะคือ ทุกปีทุกปีไม่เคยท่วมเลยนะคะแต่ เมื่อวันซืนนี้นะคะท่วมแบบโหหนักมากเลยค่ะแล้วก็ของเนี่ยเสียหายหนักมากนะเพราะว่าเป็นเครื่องของพี่ใจอาจจะเป็นเครื่องปริ้นเครื่องไฟฟ้าต่างๆนะคะพวกอะไรนะกระดงกระดาษอะไรที่เสียหายไปเหมือนกันนะคะแล้วก็ตลาดท่าล้อนี่คือแบบว่าเสียหายหนักมากไม่ว่าจะเป็นข้าวของอะไรเนี่ยไหลน้ำไปเนี่ยคือแบบโห ไม่ใช่น้อยๆเลยเสียหายอย่างหนักมากนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่สายหรือว่าท่าขี้เหล็กนะคะเสียหายทั้งสองเลยเพราะว่ามันมาไวมากมาแค่วันเดียวเนี่ยคือแบบท่วมแบบท่วมหัวเลยนะคะ แล้วก็ถนนนะคะถนนที่ไปเชียงตุงไปท่าขี้เหล็กนะคะก็คือดินเนาะดินสไลด์ลงนะบางพื้นที่อ่ะสไลด์ลงแบบหนักมากบางทีก็น้ำป่าไหลหลากนะคะไหลมาจากเอ่อข้างทางเนาะมันจะเป็นน้ำทานเล็กๆนะคะแต่ว่าน้ำป่าจะไหลมาทางนั้นนะคะไหลลงเนี่ยโหพัดเอาบ้านเรือนเสียหายไปหลายหลังอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็ถนนเนี่ยพังไปหลายที่นะคะดินถล่มลงมาเนี่ยมันจะเป็นจุดๆเนาะเพราะว่ามัน ฝนตกหนักแล้วก็ทำให้แบบดินถล่มสไลด์ลงมาเป็นบางพื้นที่นะคะแล้วก็มีวันหนึ่งเนาะคือแบบรถติดมากแล้วก็เพราะว่าดินสไลด์ลงนั่นเองนะคะก็เลยไม่สามารถทำให้รถผ่านไปมาได้แบบนี้นะคะไหลมาถมถนนไปหมดเลยนะคะแล้วก็ไม่สามารถเดินทางผ่านไปมาได้จากเชียงตุงท่าขี้เหล็กแบบนี้นะคะก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็มากว่าจะจากที่ใหม่ มากลับมาบ้านเชียงตุงเนาะก็จะเป็นจะเห็นเป็นจุดๆนะคะที่ดินสไลด์ลงตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ผ่านไปมาได้แล้วเนาะตอนนี้ก็ฝนจะเริ่มตกอีกแล้วนะคะ <laughs> คือไม่ตก สามสี่ วันเนาะก็จะเริ่มตกอีกแล้วนะคะเห็นว่าพายุเข้าพายุมู่หลานนั่นเองนะคะที่เข้ามาพัดถล่มเนาะน้ำนะคะน้ำป่าไหลมาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าที่เชียงตุงก็มีการท่วมนะคะแต่ไม่ได้ท่วมฝั่งนี้เนาะเมื่อปีที่แล้วอ่ะจะท่วมฝั่งอ่ากังนาเนาะกังนาปู่ร้อยที่ใหม่เคยถ่ายให้ชมนะคะแล้วก็ทางหมู่บ้านไหลไข่เนี่ยไหลไปทางนู้นแต่ปีนี้นะคะไปท่วมทางมิวติดนะคะคือร้านใจหลวงเนาะที่เราเห็นจากคลิปพี่นินินนะคะอินเมียนมานั่นเองนะคะก็คือจะท่วมทางนู้นนะคะท่วมหนักมากเลยนะคะแล้วเขาเรียกว่าเอ่อ คือน้ำมันเชี่ยวมากเลยแบบนี้นะไหลไปทางนู้นนะคะแต่ปีนี้ไม่ได้ท่วมทางบ้านกลางนาถล่ม
ดินนะคะ
ที่ทางไปท่าขี้เหล็กแม่สายนี้นะคะบางคนเนี่ยติดเป็นเป็นวันๆเลยนะคะไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำนะคะบางคนก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเพราะว่าเราออกเดินทางไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจออะไรนะคะก็คืออยู่ๆก็ไปเจอดินถล่มสไลด์ลงหลายจุดหลายที่เลยนะคะก็เลยทำให้ติดตรงนั้นนะคะคือมันมาแบบเราไม่รู้ตัวด้วยเนาะว่ามันจะเกิด ดินสไลด์ลงแล้วก็ติด ถม ถมถนนไปหมดแบบนี้เนาะก็คือน้ำป่าก็ไหลหลากแล้วก็มุงลากไม้เนาะเต็มถนนยาวไปเป็นเม็ดๆเลยนะคะคือมันมีหลายจุดด้วยไม่ใช่จุดเดียวนะคะจากที่ใหม่กลับมาเชียงตุงเนี่ยคือใหม่ดูสภาพแล้วเป็นสิบสิบกว่าจุดนะคะมันต้องใช้เวลาตรงนั้นเนาะเป็นวันๆนะคะเพราะกว่าเจ้าเจ้าหน้าที่จะมาเคลียร์พื้นที่กว่าจะได้ไปอะไรเนี่ยก็ต้องใช้เวลาบางคนต้องแบบ ใครมีอะไรก็แบ่งปันกันแบบนี้นะคะตามที่ข่าวเพจรักเชียงตุงได้ลงเอาไว้นั่นเองนะคะระหว่างทางที่ใหม่กลับมาเชียงตุงนะคะใหม่ก็เห็นนะเห็นเขาบอกว่า ดินเนาะดินเขาเรียกว่าดินสไลด์ลงนะคะคือเขาเรียกว่าน้ำป่าไหลหลากหรือเปล่าที่ยังค้านะคะเห็นพัดบ้านหลังนึงเนาะคือแบบว่าทั้งสองผัวเมียเนี่ยคือไหลน้ำไปเลยนะคะเห็นเขาบอกว่าเมียไปไหลไปถึงที่เมืองแพรกเลยนะคะแต่ว่า ส่วนสามีเนี่ยไหลไป ถึงจุดไหนไม่รู้นะคือแบบว่า สองมีสองคนผัวเมียที่อยู่บ้านเนาะก็ไหลไปกับน้ำนะคะคือมันมาแบบไหนแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเนาะบางทีนอนนอนอยู่บ้านแบบนี้มันก็ป่ามันก็ไหลทะลักมาแบบเนี้ยทำให้เสียชีวิตไปอยู่สองคนนั่นเองนะคะตามที่ เขารายงานมาแบบนี้นะคะ ระหว่างทางนะคะเดี๋ยวใหม่จะถ่ายให้ชมนะคะบรรยากาศ ข้างทางว่ามีจุดไหนบ้างที่ดินถล่มหรือว่าดิน สไลด์ลงไม่ใช่ถล่มดินสไลด์ลงมาแบบนี้นะคะมาขวางกั้นทาง ที่ที่เราจะไปท่าขี้เหล็กแบบนี้นะตอนนี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้ ดีขึ้นมากไหมหรือว่าเขาเคลียร์พื้นที่หมดหรือยังนะคะไปชมกันค่ะ
ถนนนี้ตรงนี้คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรโยตกอ่ะ <laughs> อ่าตรงเนี้ยพังนะคะพัง
พัง ถนนพัง
เนี่ย พังไปเลยนะคะ นี่มันเป็นแม่น้ำอ่ะเนาะ
อืมพังลงข้างล่าง
อ๋อพังไปข้างล่างนะคะ เนี่ยมันมีหยดหลายที่เลยนะคะที่เราผ่านมาเมื่อกี้สองที่แล้ว นี่สามที่นี่เปล่า อันนี้ก็ อันนี้จะไม่ค่อยหนักนะ นี่ จะไม่ค่อยหนัก อันนี้นิดเดียว นี่ก็หยดตกนะ อ่าดูนะคะอันนี้หยดตกนะกั้น กั้นถนนไว้เลยนะอันนี้ก่อนจะถึงยังค้านะคะ ยังคะเนาะ เนี่ยข้างหน้านี่ใช่หมดเลยที่มันหยดอ่ะหยดตก ขวางถนนนะคะ หลายจุดเลยอ่ะ สามจุดสี่จุดนะมั้ง สี่จุดตรงนี้เนี่ย อืม ค่ะนะคะนี่ ต้นไม้เนี่ย รากไม้นี่มันไหลมาทางไหนไม่รู้นะเนี่ยเหมือนมันจะไหลข้ามตรงนี้เลยเนาะ
เสาไฟ
อ่าเสาไฟนี่ล้มไปเลยนะ นี่ดูนะ
เนี่ยมั้งแถวนี้มั้งที่แบบมีบ้านที่ไหลไปอ่ะ
เออน่าจะมีบ้านอยู่ตรงนี้แหละ
แถวนี้มั้ง
ตรงนี้สักหลังแหละนะแล้วก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยอาจจะมีบ้านตรงนี้ก็ได้เนี่ย เนาะมันมีบ้านเนี่ยหลังคาบ้านอยู่เนี่ย
อืม
เนี่ยไม้ใหญ่ๆเลยนะไหลลงมานะ ไหลลงมาแล้วก็เนี่ยตกมาเนี่ยดูดิเสาไฟนะคะ
อืม
เสาไฟนี้ล้มไปทางนู้นเลย คิดว่าน่าจะมีบ้านตรงนี้เนาะ
อืม
เออน่าจะมีบ้านตรงนี้นะ เห็นบอกว่าพัดบ้านหลังเนี้ยลงไปเลยบอกว่า อ่า นี่นี่ดูดิ ดูนะอันนี้มันถล่มลงไปเลยเนาะ ดูดูเนี่ยมันมีไม้อันนั้นบังก่อนน่ะ
อืม
ถ้าถล่มลงไปเลยน่ะ
นี่มั่งแถวนี้แหละมั้ง
เออน่าจะแถวนี้แหละ
บ้านงานกระเพรามันก็จะไปกระต๊อบตรงนี้มั้ง
เออน่าจะลงไปอ่ะสองคนผัวเมียเนาะ
อืม
บางคนไหลไปถึงที่นู่นเลยป่ะ เมืองแพรกอะเนาะเมืองแพรกเลยนะเห็นเขาบอกแบบนี้นะคะ เนี่ยน่าจะเป็นกระต๊อบแบบนี้แหละ ก็ไหลลงไป อ๋อเป็นหอมหน่อยเนี่ยเนาะ
น้ำ
เนี่ยห้องห้องน้ำนะร่องน้ำนี่เองนะคะเนี่ยไหลลงมาเป็น สายเลยมันใจนี้อ่ะตีกันนะต้นไม้ของโลน่ะ
มีมา
ฮะ มันจะมีกองไม้ อ่ะ กองไม้ใหญ่ๆสไลด์ลงมา ใช่ตรงนี้เหรอ อันนี้พังถนนหยดลงไปเลยนะ นี่โอ้
ถนนพัง
หยดเยอะเลยนะ เนี่ยโอ้ เขาอยู่ตรงนั้นไม่กลัวหรอกนั่นน่ะ
โอ้
เยอะเลยอ่ะ
อืม
น่าจะเป็นที่นี่แหละที่มันหนักๆอ่ะเนาะ อ่าที่มันขวางทางไปยาวเหยียดเลยนะคะ เนี่ย นี่มันไหลมาล่องล่องภูเขานี่นะ นี่แหละ จุดนี้เลยน่าจะจุดใหญ่เนาะมันติดในน้ำป่าเนี่ยน้ำป่าไหลทะลักลงมาเนี่ย เนี่ยมันเป็นดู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  ไหลลงมาเนี่ยทุงถลายเลยนะ ไหลมาปิดกั้นถนนยาวเลยนะคะ ไม่ใช่หรอ อันนี้น้ำยังไหลอยู่เลยเนาะ โอ้ คนไหลลงมาตรงนี้เลยนะคะจุดยาวมาก ไหลลงมาตรงนี้เนาะ ถึงตรงนี้อะเนาะ โอ้ถึงนู่นเลยอะยาวมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะที่น้ำท่วมเมื่อวันก่อนนะคะคือท่วมมาถึงข้างบนเนาะบนบ้านเลยนะคะนี่นี่จะเห็น บ้านเนาะคือแบบว่าเข้าไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะอันนี้จะจะเห็นรอยอยู่เลยเนาะบ้านหลังนี้ก็ เข้าไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะตรงนี้นะคะจุดตรงนี้เลยนะคะ คือน้ำเนี่ยมาเยอะจริงๆนะคะมาเยอะจนแบบว่า ค่ะอันนี้คือแม่น้ำเนาะไหลขึ้นฝั่งเลยนะคะ ไหลขึ้นฝั่งถนนไปแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจุดตรงนี้แหละที่น้ำท่วมหนักนะคะแล้วก็จะมีก็คือ ที่ท่าขี้เหล็กนะคะจะมีอีกที่หนึ่งก็ท่าขี้เหล็กนะที่ท่วมหนักสุดเลยนะคะปีนี้นะคะมันจะเป็นจุดที่ต่ำแล้วก็น้ำก็เลย ท่วมนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์และกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้น้องใหม่เชียงตุงด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะโอเคถ้าเกิดมีอะไรนะคะก็จะอัปเดตให้พี่ๆทุกคนได้รู้ได้ชมกันนะคะไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่โดนเขาเรียกว่าอะไรประสบภัยน้ำท่วมครั้งนี้ด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆนะคะ
โอ้รายงานสดๆร้อนๆตอนเช้านี้ รถเครื่องมอเตอร์ไซค์ไปหมดเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคัน ในร้านก็ไม่เหลืออะไรแล้ว
ลงค่ะนี่ไรเหรอ
เอารายงานหน่อย
รายงานหน่อย
อยู่ที่ไหนกันบ้าง
กระเป๋าใครกระเป๋ามันห้อยคอ
เออ
จะไปนอนที่ไหน
ขณะนี้ขึ้นเป็นแอลละ
เออจะไปนอนที่ไหนบอกมา
เออใครมีที่นอนก็เรียกด้วยเด้อ
ลงตัวเหือมาให้ผมเด้อ
เออ ข้าวก็ยังไม่ได้กิน
มีถุงใต้หอยถุงใต้เตียง
ไม่รู้ใครจะเข้ามาส่งมั่ง ดูดิ ไหลเป็นทะเลเลยตอนนี้ เออขายข้าวอุบเขาอะ ขายข้าวไม่ได้กินข้าว